สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมสำหรับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับวันจันทร์ที่ สิบสอง กันยายนนะครับผมพบกันได้ทุกวันกับช่องแทนเติมเติมเติมหัวราไทยราฮานอยหรือว่าแทนศักดิ์สิทธิ์รวมหวยนะครับ แนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับ วันจันทร์เด่นสามแถวครับแถวแรกปกติครับ ศูนย์แปด มากับสามสี่ห้าเก้านะครับแถวที่สองครับพิเศษครับเจ็ดห้ามากับสี่สองแปดเก้า แถวที่สาม วี ไอ พี นะครับเจ็ดเก้ามากับแปดศูนย์หนึ่งสอง สามแถวดึงเด่นรวมนะครับ เด่น ขอดึงเด่นไปที่ศูนย์แปดครับ มากับ เจ็ดนะครับห้า สี่ เก้า ศูนย์มาศูนย์แปดครับศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์เก้านะครับ แปดมาแปดเจ็ดครับแปดห้าแปดสี่แปดเก้านะครับ หลักร้อยนะครับสามครับ สามศูนย์แปดครับสามศูนย์เจ็ด สามศูนย์สี่สามศูนย์ห้านะครับ สามศูนย์เก้า สามแปดเจ็ดนะครับสามแปดห้า สามแปดสี่สามแปดเก้า <coughs> เน้นไปที่เนาะ ศูนย์กับแปดหรอ ชนสุดนี่คือแปดนะครับก็ขอเน้นไปที่ศูนย์แปดนะครับศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้าครับ สามศูนย์แปดนะครับสามศูนย์เจ็ดแล้วก็สามศูนย์ห้านะครับ สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับวันจันทร์ที่ สิบสอง กันยานะครับผม โชคดีขอให้สามตัวแตกครับเมื่อวานนี้อาจจะไม่ค่อยดีแต่ว่าวันนี้ น่าจะปังสามตัวตรง มโนวาสัน